ขึ้นปีใหม่ก็มีความหมายสำหรับเราผู้ต้องการความสุขความเจริญ หากว่าได้ประพฤติตัวของตนมาไม่ดีอย่างไรก็ พยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงในปีใหม่นี้ ให้กลายเป็นคนใหม่ขึ้นมา จากคนเก่าที่เคยประพฤติตัวไม่ดี ให้กลายเป็นคนใหม่ขึ้นมาคือผู้ประพฤติตัวดีในปีใหม่นี้ นี่ความหมายของปีใหม่ปีเก่าก็มีอย่างนี้ หลัก ความอยู่เย็นเป็นสุขของมนุษย์เรา ก็คือหลักธรรม ใครมีหลักธรรมใครมีธรรม เป็นหลักใจ ผู้นั้นก็มีหลักความประพฤติ มีหลักเป็นที่อยู่ที่ไป ที่ประกอบหน้าที่การงานตลอดความประพฤติในด้านต่างๆถ้ามีหลักธรรมเป็นหลักใจความประพฤติก็ไม่เหลวไหล หน้าที่การงานก็ดี มีเหตุผลเป็นเครื่องรับรองหรือเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า งานนี้เป็น งานที่ให้เกิดประโยชน์แก่ตนและส่วนรวมไม่ใช่งานที่หายวายป่วงทั้งตนและผู้อื่น ผู้มีธรรมย่อมคำนึงถึงเหตุถึงผลคือความผิดถูกดีชั่วอยู่เสมอ คนไม่คำนึงถึงความผิดถูกดีชั่ว ประพฤติตามอำเภอใจซึ่งเต็มไปด้วยความอยากความทะเยอทะยาน หาความสงบไม่ได้นั้น จะเป็นผู้เหลวแหลกแหวกแนวตลอดไปจนกระทั่งวันตายก็แก้ตัวไม่ได้เพราะไม่สนใจจะแก้ตัวเอง เพราะฉะนั้นหลักธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้เป็นหลักใจของชาวพุทธเรา ในประเทศไทยเราอย่างน้อย 80% ถือศาสนาพุทธ แต่เวลาถามถึงว่าพุทธเป็นอย่างไรพระธรรมเป็นอย่างไรพระสงฆ์เป็นอย่างไรไม่รู้ ถ้าถามถึงเรื่องสถานที่ที่จะก่อความชิบหายวายป่วง ล้มเหลวไปโดยลำดับนั้นรู้กันทั้งนั้นนั่นฟังสิ มันศาสนาพุทธอะไรก็ไม่รู้ สถานที่ใดเป็นสถานที่จะทำบุคคลให้เสีย วัตถุสิ่งใดที่จะทำคนให้เสีย สิ่งเหล่านั้น รู้กัน และชอบทำกันเสมอ ซึ่งเป็นการขัดแย้งต่อธรรมเป็นการทำลายธรรมและทำลายตนไปในตัว มีความไม่มีธรรมจึงหาที่หวังไม่ได้ ปีใหม่ขึ้นมาก็เป็นคนเก่านั้น แล้วผ่านไปเป็นปีใหม่อีกก็เป็นคนเก่านั้น ไม่สนใจที่จะแก้ตนเองให้ไปในทางที่ถูกที่ดีก็หาความหวังไม่ได้คนเราทั้งๆที่เกิดมาเต็มไปด้วยความหวังด้วยกัน เราไม่ใช่ว่าไม่หวังทุกวันนี้หวังด้วยกันทุกคนไม่ว่า เฒ่าแก่ชราเพศใดวัยใดมีความหวังด้วยกันหวังความสุขความเจริญและหวัง ในสิ่งที่ตนพึงหวัง แต่ทำไมมันถึงพลาดไปพลาดไปเพราะเหตุที่จะทำให้สมหวังมันไม่มีภายในความประพฤติของตัวเอง สิ่งที่พึงหวังอันเป็นสิ่งดีงามอันเป็นความสุขมันก็กลายเป็นความทุกข์ไปเสียเพราะเหตุแห่งการกระทำนั้นเป็นความทุกข์ ด้วยเหตุนี้การประพฤติการรักษาตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่ารักษาสิ่งอื่นใดในโลกนี้ สมบัติเงินทองเข้าของเราหามาได้เราจับจ่ายไปได้เป็นผลเป็นประโยชน์ถ้าเจ้าของมีความฉลาดเสียอย่างเดียว แต่การรักษาเจ้าของให้มีความฉลาดสำหรับตัวเองและเกี่ยวข้องกับ สมบัติเงินทองบริษัทบริวารนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นการรักษาตนจึงควรที่จะ ให้ถือเป็นข้อหนักแน่นยิ่งกว่าการรักษาสิ่งอื่นใดการรักสงวนสิ่งอื่นใดไม่เหมือนรักตนสงวนตน คนเราถ้าไม่รักตนเพียงอย่างเดียวอะไรก็เหลวไหลไปหมดไม่ว่าจะมีเงินทองเป็นจำนวนกี่หมื่นกี่ล้านบาทก็ตามเถอะ ไม่ได้มีคุณค่าอะไรสำหรับคนคนนั้นนอกจากสิ่งสมบัติทั้งหลายนั้นจะกลายมาเป็นฟืนเป็นไฟเผาลนคนนั้นที่หาเหตุผลไม่ได้ให้ชิบหายไปปวงไปทั้งที่ว่าตนมีเงินนั่นแหละ เพราะไม่มีธรรมเป็นเครื่องเคลือบแฝงธรรมเป็นเหมือนกับเบรกรถมีทั้งเบรกมีทั้งคันเร่ง พวงมาลัย ต้องการจะขับขี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็หมุนพวงมาลัย ต้องการจะเร่งในสถานที่ควรเร่งก็เหยียบคันเร่งลงไป ต้องการจะรอหรือจะหยุด แล้วก็เหยียบเบรกลงไป นั่นรถให้ความสะดวกแก่ผู้ขับขี่ที่รู้จักการขับรถได้เป็นอย่างดีและปลอดภัยด้วย ตัวของเราเองก็มีคนขับรถก็คือใจ คนที่ขับรถภายนอกเขาก็ต้องเรียนวิชาขับรถมาซะก่อน เรียนจนสอบได้การสอบไม่ได้สอบแบบทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้เอาเงินไปยื่นให้แล้วตบตากินเลยไปเลยเพราะฉะนั้นคนขับขี่รถโดยมากจึงมีแต่คนตาบอด ขับไม่มีทางเอกทางโท ขับบึ่งไปเรื่อยไป ชนกันแหลกแตกกระจายชิบหายก็คือคนนั่นแหละไม่ใช่อะไรชิบหาย รถชิบหายก็คือรถของคน ก็ขึ้นมาขึ้นอยู่กับคนเป็นผู้ชิบหาย นี่เพราะเหตุไร เพราะใบขับขี่ตาบอด ไม่สนใจกับกฎจราจร จราจร คือกฎแห่งความปลอดภัย ถ้าใครได้สนใจและปฏิบัติตาม กฎของจราจรแล้วความปลอดภัยมีมากเราอยากจะพูดว่า 100% แต่นี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อวดเก่งยิ่งกว่าคน ยิ่งกว่ากฎจราจรแล้วก็โดนเอาโดนเอาโดนเอานี่เราเทียบถึงเรื่องการขับขี่ยวดยานพาหนะภายนอกเพื่อความปลอดภัย ต้องขับขี่ตามกฎจราจร และผู้ที่จะขับรถก็ต้องได้ศึกษามาด้วยดีในการขับรถ เราขับตัวเรา ไปในสถานที่ปลอดภัยไร้ทุกข์เราก็ต้องมีอย่างนั้นเหมือนกัน อันใดที่ควรไม่ควรอันไหนที่ควรให้มีความขยันหมั่นเพียรเปรียบเหมือนกับเหยียบคันเร่งด้วยความอุตสาห์พยายาม ไม่ขี้เกียจขี้คร้านอ่อนแอ มีความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงานที่ชอบดังพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าอุทานสัมปทา อย่าขี้เกียจเพราะท้องปากมันไม่ได้ขี้เกียจนะฟังดิ ท้องปากถึงเวลามันหิวมันหิวถึงเวลาง่วงมันง่วงอยากหลับอยากนอนหิวก็หายเป็นไปได้ทุกอย่างทั้งหนาวทั้งร้อนเต็มอยู่ในร่างกายนี้ทั้งนั้นต้องหามาเยียวยารักษา สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ขี้เกียจเหมือนคน ความหิวถึงเวลาเราหิวมันก็หิว โรคจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้ในสกลกายทั้งหมดนี้เป็นเรือนแห่งโรคมันจะเกิดขึ้นในอวัยวะส่วนใดก็ได้ถ้าไม่มียามารักษาก็ต้องตาย ยามาจากไหนถ้าไม่มาจากความวิ่งเต้นขวนขวาย ความวิ่งเต้นขวนขวายจะเป็นไปด้วยความขี้เกียจขี้คร้านทันกับตัวเองได้ยังไง ธาตุขันธ์ของเราเต็มไปด้วยโรคด้วยภัยด้วยความกังวลวุ่นวายที่ต้องดูแลรักษาอยู่ตลอดเวลา เราขี้เกียจขี้คร้านมันก็ไม่ทันกันเพราะฉะนั้นผู้ที่จะรักษาตัวเองให้ แคล้วคลาดปลอดภัยจนกระทั่งถึงอายุขัยก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรและขับขี่ตนในทางที่ถูกที่ดีทางจิตใจก็มีความสุขความสบาย เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมีหลักธรรมเป็นหลักใจ กายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามธรรมที่ได้อบรมมาเรียบร้อยแล้วเปรียบเหมือนกับว่าคนขับขี่รถซึ่งได้เรียนหลักวิชามาด้วยดีแล้วก็ปลอดภัย นี่เราก็เรียนหลักวิชาจากธรรมะคำสอนของพระเจ้า ซึ่งเป็นหลักธรรมให้ความปลอดภัยทั้งนั้นร้อยทั้งร้อยถ้าปฏิบัติตามธรรมแล้วปลอดภัย เราตั้งใจปฏิบัติตามนั้น หมุนกายวาจาของเราให้เป็นไปตามใจใจหมุนให้เป็นไปตามธรรม คือความถูกต้องดีงาม คนคนนั้นก็มีความสุขความเจริญนี่แหละการขับตัวเองการบังคับตัวเองขับขี่ตัวเองเหมือนกับเขาขับรถ คนขับรถว่ามือดี ก็คือผู้ที่ขับไม่ผิดไม่พลาดผู้รู้จัก ผ่อนผันสั้นยาวควรเร่งก็เร่งควรรอก็รอควรหยุดก็หยุดควรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เลี้ยวไปตามเหตุผลที่ควรเลี้ยว นี่เราจะแยกไปทางไหนหน้าที่การงานทางไหนเห็นว่าเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตน และส่วนรวมเราก็แยกไปเหมือนกับหมุนพวงมาลัยเพราะฉะนั้นการงานจึงมีในโลกมากมายตามแต่ความถนัดของผู้ใด ความขยันหมั่นเพียรเป็นสำคัญมากมีความขยันหมั่นเพียรในการงานที่ชอบเนี่ย เวลาได้มาแล้วให้เก็บหอมรอมริบอย่าสุรุ่ยสุร่ายใช้ฟุ่มเฟือยจนเกินเหตุเกินผลเกินเนื้อเกินตัวเป็นของไม่ดีทรัพย์สมบัติเสียไปยังไม่เท่าใจที่เสียไปอีก ใจที่เสียไปแล้วแก้ได้ยากสมบัติเงินทองเสียไปมากน้อยไม่เป็นไรถ้ามีเหตุผลในการจับจ่ายสิ่งนั้นไปเพื่อผลประโยชน์อย่างนั้นจับจ่าย เงินไปจำนวนเท่านั้นเพื่อผลประโยชน์อย่างนั้นและเป็นผลประโยชน์ขึ้นมาตามเหตุผลที่คาดเอาไว้แล้วก็ไม่ผิด เพราะเงินมีไว้ก็เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเงินไปแลกเปลี่ยนสิ่งใดมาสิ่งนั้นก็เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตน ไม่ใช่แลกเปลี่ยนมาแล้วมาทำลายตนเองเช่นหนึ่ง ไปซื้อยาเสพติดมากินซื้อเหล้า อะไรซื้อเหล้าพวกซื้อยาอะไรเนี่ยมากิน อันนี้กินแล้วก็มึนเมายังไม่แล้วยังทำตัวบุคคลให้เสียอีกเงินก็เสียไปใจก็เสียบุคคลนั้นก็เสีย อันนี้เรียกว่าสิ่งทำลายเราไม่ทำถ้าผู้มีธรรมแล้วไม่ทำผู้มีธรรมทำได้วันยังค่ำทำได้จนวันตายมันผิดกันไหมมนุษย์เรานะ มนุษย์เหมือนกันนั่นแหละมันอยู่ที่ใจที่รับการอบรมทางที่ถูกที่ดีหรือไม่ได้รับการอบรมมันต่างกันตรงนี้มนุษย์เรา แต่ผู้ได้รับการอบรมย่อมจะรู้ในสิ่งที่ควรไม่ควร ผู้ไม่ได้รับการอบรมหรือคนดื้อด้าน ไปอย่างเดียวเท่านั้นมันก็มีครูมีอาจารย์ ไม่ยอมฟังเสียงใครทั้งนั้นถ้าเป็นโรคก็ไม่ฟังเสียงยาไม่ฟังเสียงหมอ คอยแต่จะบึ่งเข้าห้อง ICU อย่างเดียวนะ คนประเภทนี้ก็พระพุทธเจ้าท่านว่าปทะปรมะ ไม่มีทาง อบรมสั่งสอนได้ท่านว่าตัดสะพานเสียท่านว่า ตัดสะพานคือไม่แนะนำสั่งสอนต่อไปเหมือนมนุษย์มนาเทวดาอินพรหมทั้งหลาย ปล่อยตามสภาพเหมือนกับคนไข้ที่มัน ไม่มีทางรอดแล้วก็เข้าห้อง ICU นี่แหละเป็นอย่างนั้น นี่เป็นปีใหม่ เราจะรับปีใหม่จะรับด้วยวิธีการใดรับด้วยความประพฤติตัวแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีงามดัดแปลงใหม่แก้ไขใหม่ ให้เป็นคนใหม่ขึ้นมาในคนคนเก่านั่นแหละแต่ก่อนเคยชั่วให้ดีเคยดีแล้วก็ให้ดีเยี่ยมขึ้นไปนี่แหละเป็นพรของพวกเราทั้งหลาย พยายามกันปฏิบัติอย่างนี้ แล้วคำว่าธรรมเป็นหลักใจคืออะไร หลักของธรรมมันแท้จริงก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ ละแก่นแห่งธรรม ราก เหง้าข้อมูลแห่งธรรมก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านเป็นศาสดาเอกสอนโลก โลกทั้งสามนี้พระพุทธเจ้าเป็นครูทั้งนั้นทำไมพระพุทธเจ้าก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันกับมนุษย์เรา เหตุใดท่านจึงได้เป็นครูของโลกทั้งสามได้เราเพียงเป็นครูสอนเราคนเดียวยังไม่ได้เรื่องว่าไง สอนให้ไปอย่างนี้มันทะเลถลายไปอย่างนั้นเสียสอนให้ไปอย่างนั้นมันทะเลถลายไปอย่างนี้เสีย หรือจะยกตัวอย่างเหลือ ยกตัวอย่างคนทะเลถลายเอาฝ่ายผู้ชายก่อนนะ ถ้าเอาฝ่ายผู้หญิงก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าหลวงตาบัวนี่เข้ากับผู้ชายมากไปแล้วเหยียบย่ำผู้หญิงเพราะงั้นหลวงตาบัวจึงไม่เหยียบย่ำใครพูดตรงๆเอานี่ พ่อไอ้หนูเอาเงินนี้ไปจ่ายตลาดให้หน่อยวันนี้ยุ่งงาน มากไม่ได้ไปแล้วเอาเงินยื่นใส่มือพ่อไอ้หนูพ่อไอ้หนูไปก็ไปเห็นไอ้ที่เขาเล่นการพนันแล้วก็ใส่การพนันเสร็จแล้วเข้าบ้านมาได้ถูกวัวเมียตีแท่งเอาว่าไงนั่นมันทะเลถลายเข้าใจไหมเนี่ยไม่ได้บอกให้ไปเล่นเฮโลเฮเลอะไรกับเขานั่นน่ะให้ไปซื้อของตลาดแต่ไปฟาดเอาน่นเสียใช่ไหมล่ะเข้าบ้านมาได้ กลัวแม่หนูตีขาเอานี่ว่าไงไม่ว่าแต่แม่หนูแล้วพ่อหนูก็ฟาดเหมือนกันถ้าแม่หนูทำงั้นนะ เข้าใจไหมนี่คือความทะเลถลายไม่โกงตามเหตุตามผล อันเป็นความถูกต้องดีงามที่จะทำความร่มเย็นให้ แก่ครอบครัวกลับไปทำความเดือดร้อนแก่ครอบครัวเพราะเงินนั่นแหละเนี่ยพี่ดูสิเงินจำนวนนั้นเอาไปซื้อสิ่งของมา ทำอาหารการบริโภคในครอบครัวก็ สบายไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งแต่ที่เราไปทำอย่างนั้นเสียเกิดความเดือดร้อนไปหมดนั่นถึงขนาดพ่อหนูเข้าบ้านไม่ได้แม่หนูก็เดือดร้อน ถึงจะได้ตีแข้งพ่อหนูก็ตามก็ยังไม่พ้นความเดือดร้อนเพราะเงินจำนวนที่เสียหายในทางที่ไม่ดีนั่นเหมือนกันนี่ แหละคือทางไม่ดีให้พยายามแก้ไขนี่ให้รู้กันเสียยกตัวอย่างอย่างนี้ เงินมีมากมีน้อย ให้จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่เป็นประโยชน์จะจ่ายไปแต่ละสตางค์อย่าจ่ายด้วยความลืมตัว ให้จ่ายด้วยความมีเหตุมีผลเสียดายเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเมื่อเหตุผลมันควรที่จะจ่ายไปแล้วเพราะแลกเปลี่ยนเอาสิ่งนั้นมา สิ่งนั้นเราไม่มีเรามีสิ่งนี้แต่เราต้องการสิ่งนั้นเพื่อประโยชน์อย่างนั้นอย่างนั้น แล้วเรานำสิ่งอันนี้เปลี่ยนออกมาซื้อมาได้เนี่ย นี่ที่ว่ามีเหตุมีผลจ่ายมากจ่ายน้อยก็ไม่เป็นไรถ้าจ่ายด้วยเหตุด้วยผล ให้จ่ายด้วยคำนึงเสมออย่าจ่ายด้วยความลืมเนื้อลืมตัวจ่ายจนเป็นนิสัย จ่ายจนไม่รู้จักคำว่าเสียดายเงิน เขาเรียกว่าบ้าจ่าย ออกจากบ้าจ่ายแล้วก็ใจรั่ว ลงได้ใจรั่วแล้วเก็บอะไรไม่อยู่เหมือนกับภาชนะรั่วเนี่ยเราไปตักน้ำมือสิ เราอย่าว่าเพียงน้ำในบึงในบ่อเหล่านี้เลยไปตักน้ำมหาสมุทรก็ไม่อยู่ไม่ขัง เอาตะกร้าไปตักน้ำดูสิ มันไหลออกหมดอันนี้ก็เหมือนกันคนใจรั่วแล้วอย่าเอาเงิน มาให้เพียงแสนแสนเลยให้มาสักกี่สิบล้านร้อยล้านก็เถอะไม่มีเหลือเลยชิบหายหมด เพราะใจรั่วเก็บไม่อยู่ นี่เราอย่าประพฤติตัวให้เป็นคนใจรั่วอะไรอะไรมาคว้าหมดเนี่ย เงินแทนที่จะมีไว้ได้ใช้ได้2 วัน 3 วันวันเดียวขณะเดียวไม่พอใช้ด้วยซ้ำไป เพราะความใจรั่วมันสังหารแหลกไปหมดนี่ของไม่ดี นี่แหละคนถ้าเลยเขตของธรรมแล้วเป็นอย่างนี้ธรรมท่านบอกว่าอารักขสัมปทา ให้มีความเก็บหอมรอมริบ ขณะสิ่งไหนที่ควรจะจับจ่ายก็ให้จับจ่ายโดยทางเหตุผล เก็บไว้เพราะอะไรก็ให้มีเหตุผลที่เก็บไว้เก็บไว้เพราะความจำเป็น ในการข้างหน้าไม่ว่าตัวของเราหรือครอบครัว หากว่าเปิดเป็นมีเป็นขึ้นมาอย่างไรแล้วจะได้เอาเงินจำนวนที่เก็บไว้นี้เพื่อรักษาตัวเนี่ย จ่ายไปเวลานี้จ่ายด้วยความจำเป็นเหตุนี้เหตุนี้นี้ก็รู้ไว้งั้นนี่ท่านบอกว่าไม่ให้เหลือเฟือไม่ให้ใช้จนฟุ่มเฟือยลืมเนื้อลืมตัว ไม่ให้เก็บไว้ซะจนกระทั่งตั้งแต่ก่อนเงินเรามันเป็นเงินตรา เหรียญตราจนเข้าสนิมเขาเรียกเป็น กาปลีเพราะว่า ดำเป็นสนิมไปเลย เก็บไว้ไม่มีจ่ายสักทีเลยตายแล้วยังมาเป็นเปรตเป็นผีเฝ้าถุงเงินอยู่นั่นอีกแหละนั่นอันนั้นมันเกินเหตุเพราะว่าตนีทีเหนียวตายไปแล้วยังมาหวงอีกนั่นก็เกินประมาณไม่ถูกตามของพระเจ้าทั้งนั้น เพราะการเจ็บก็ดีการจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ดีให้มีเหตุมีผลเป็นเครื่อง ตามคุ้มครองรักษาเสมอนี่แหละคือการประพฤติตัวการมีหลักใจไม่เคยคนใจรั่วคนเรามีหลักใจต้องมีหลักทรัพย์ เมื่อมีหลักทรัพย์แล้วก็ชุ่มเย็นนี่ สมาชีวิตาเลี้ยงชีพก็ให้รู้จากเวลาวันหนึ่งทานวันละเท่าไหร่ วันละ3 มื้อหรือ4 มื้อ แต่ดูทุกวันนี้มันไม่ใช่3 มื้อ 4 มื้อนะมัน100 มื้อ100 ครั้งเดินไปนี่จิ๊บเดินไปนั่นจับจับอันนั้นหวานอันนี้ข้าว เรื่อยอันนั้นผลไม้ลูกนั้นจะดีลูกนั้นมาจากเมืองนอกนะลูกนี้มาจากเมืองนอกนะว่า เป็นบ้าเมืองนอกกันไปหมดเข้าใจไหมเมืองนอกกัน เมืองในปลูกขึ้นเพื่อตัวเองเพื่อเป็นเนื้อเป็นหนังตัวเองไม่สนใจ สิ่งใดก็ตามถ้ามาจากเมืองนอกแล้วโหยนู่นอยู่ในครรภ์มันยังไม่ลืมตาก็จะโดดผางมาจากครรภ์โยมแม่แล้วนะ ว่าไง ท้องแม่หนังแม่จะแตกก็ตามขอให้ได้เห็นของมาจากเมืองนอกเถอะ ใครบอกเฮ้ย อ๋อพี่นึกเถอะวะ พากันตั้งเนื้อตั้งตัวบ้านเมืองของเราเป็นบ้านของไทยบ้านของไทย ให้ต่างคนต่างรักสงวนต่าง รักษาเนื้อหนังของตนอย่าให้เหลือตั้งแต่โครงกระดูก ให้กาฝากมากัดมาชิง มาชัยกินไปหมด กาฝากมีอยู่ต้นไม้ต้นใดต้นไม้ต้นนั้นต้องชิบหายวายป่วงไม่นานเลย ยิ่งต้นไหนมีกาฝากมากๆต้นไม้ต้นนั้นเราชี้นิ้วได้เลย ว่าไม่กี่ปี ตายแน่ๆหรือไม่กี่เดือนตาย เพราะกาฝากมันเกิดมันเป็นเนื้อเป็นหนังของมันเป็นดอกเป็นใบเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นผลของมันเอง แต่มันดูดซึมเอาอาหารจากต้นไม้ต้นนั้น ต้นไม้ต้นนั้นไม่ได้เรื่องอะไรมีแต่ถูกเขาดูดซึมไปก็ตาย อันนี้ก็เหมือนกันเราก็เป็นคนไทยด้วยกันทั้งนั้น ทำไมจึงไม่รักไม่สงวนเนื้อหนังของตนเอง ตั้งแต่เมืองนอกเป็นบ้าไปหมดอะไรถ้าของมาจากเมืองนอกไม่ได้ลืมตาก็ตามเพราะเขาบอกมาจากเมืองนอก ตาบอดมันก็คว้าเอาหรือว่าไงมันเป็นบ้าขนาดนั้น นี่ละความเห่ออย่างนี้ไม่มีเนื้อมีหนังติดตัวต่อไปจะเหลือตั้งแต่ร่างนะอย่าว่าไม่บอกหลวงตาบัวพูดให้อย่างชัดๆหลวงตาบัวก็อยู่ในเมืองไทย และเรียนธรรมไม่เรียนโลกเรียนอะไรธรรมกับโลกกระเทือนถึงกันอยู่ตลอดเวลา ทำไมจะไม่รู้เรื่องความผิดความถูกของมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันล่ะ ต้องให้พากันพิจารณาเรื่องเหล่านี้ให้รักให้สงวนอย่าฟุ้งเฟ้อเหิมอย่าลืมเนื้อลืมตัวของของตัวมีอะไรสันตุถียินดีตามมีตามได้ของที่เกิดเองทำเองนั่นเป็นของดีเอาทำลงไปถ้าเป็นควายก็ควายอยู่ในคอกของเราเกิดมาตัวใดขายได้ราคาเท่าไหร่ไม่ต้องหักต้นทุนมีเป็นกำไรล้วนๆถ้าไปซื้อมาสมมติว่าซื้อ100 บาทขาย150 บาทอย่างนี้ก็ ต้องหักออกเสีย100 บาทที่เป็นต้นทุนได้กำไร50 บาทนี่ มันต้องได้หักเสมอถ้าหากว่าเป็นควายที่เกิดในคอกของเราทางภาษาเขาเรียกควายลูกคอก ขายเท่าไรได้เงินเท่านั้นไม่ต้องหักค่าต้นทุนที่ซื้อมาเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะไม่ได้ซื้อ นี่ของของเราที่พยายามผลิตขึ้นมา ได้มากน้อยเท่าไรก็เป็นของเราคนไทยเป็นคนอันเดียวกันเป็นเนื้อหนังอันเดียวกันชีวิตจิตใจ ฝากเป็นฝากตายด้วยกันไปไม่ว่าอยู่ภาคใดคือคนสมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งนั้น มีพ่อมีแม่พ่อแม่เป็นคนลูกเกิดมาเป็นคน ไม่ว่าอยู่ภาคใดเป็นคนด้วยกันหัวใจมนุษย์ด้วยกัน มีความรักสงวนซึ่งกันและกันมีความสามัคคีซึ่งกันและกันก็เป็นเนื้อเป็นหนังของตนขึ้นมา ผู้ที่ผิดผู้ที่ทำเมื่อเห็นมีรายได้ขึ้นบ้างมันก็มีแก่ใจคนเราทำอะไรลงไปไม่มีใครสนับสนุนก็เจ๊ง จะว่าไงมันจะมีอะไรเหลือเจ๊งไปทั้งนั้นแหละ ถ้ามีสนับสนุนแล้วมันก็มีกำลังใจคนเราอย่างนี้การส่งเสริมเนื้อหนังของตนเองต้องส่งเสริมอย่างนั้น อย่าลืมเนื้อลืมตัว ซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วลืมมากทีเดียว แม้แต่ของทำในเมืองไทยก็ต้องเอากราเมืองนอกมาตีฟังสิ ตีกราทำในนูน อิงแลนด์อิงเลินอิงบ้ามันที่ไหนก็ไม่รู้แหละมันตีไม่งั้นมันไม่ซื้อ มันเห่อกัน เห่อหาอะไรเหมือนจะเหาะเหินเดินฟ้าทั้งที่ไม่มีปีกไม่ละอายเมืองนอกเขาบ้างเหรอ เราไปที่ไหนเราเลยยินนี่วันนี้มีเวลาที่จะพูดมันมาสัมผัสเราต้องพูดเขาบอกว่าเมืองไทยเข้าไปแทรกเมืองไหนเขารู้ทันทีการแต่งเนื้อแต่งตัวหรูหราที่สุดเลยเขาว่าอย่างนี้ แล้วการที่ติดหนี้ติดสินเมืองนอกพลุงพลังก็คือเมืองไทยเป็นเบอร์หนึ่งเขาว่าอย่างนี้ ให้เรามันอยากจะมุดดินลงไปนั่นแหละจะว่าไงมันได้ยิน พระก็มีหูมีตาเหมือนกันกับฆราวาสทำไมจะไม่ได้ยินมีใจเหมือนกันทำไมจะไม่คิด เราต้องคิดเราก็ละอายเพราะเราเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะคิดด้วยการ นี่สมาชีวิตาเลี้ยงชีพพอประมาณการจับจ่ายใช้สอยอย่าให้ฟุ่มเฟือย จนเกินเนื้อเกินตัวเสื้อผ้ากางเกงเครื่อง นุ่งห่มใช้สอยให้พอเหมาะพอสมกับตนนั่นแหละเป็นคนที่งาม งามลึกซึ้งงามโดยหลักธรรมชาติไม่ได้งามด้วยความเคลือบความแฝง ความแต่งเนื้อแต่งตัวจนเลยเถิดเลยเหตุเลยผลดูแล้วดูไม่ได้มันจะกลายเป็นลิงแต่งตัวไป เข้าใจไหมลิงแต่งตัว คนแต่งตัวก็ไม่เป็นไรไม่ตื่นไม่สะดุดใจนักพอลิงแต่งตัวที่ดูโอ้ตัวของมันเองมันไม่ใช่เล่นนะลิงนะ พอเขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้วมันมองดูมันอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วใส่หมวกแก๊ปให้แล้วเหมือนจะเหาะนู่นแหละลิงอ่ะ อันนี้เราก็เหมือนกันพอแต่งตัวมากหรูหราแล้วก็เหมือนจะเหาะเหินเดินฟ้า นั่นคนลืมเนื้อลืมตัวไม่ดูเจ้าของบ้างเลยดูตั้งแต่ข้างนอกอยากให้คนอื่นเขามองเราอยากให้คนอื่นเขามองเราเป็นจุดที่เด่น มันเด่นด้วยความฟุ้งเฟ้อเหิมเด่นด้วยเขาหัวเราะเยาะก็ไม่รู้ เราไม่ได้มองดูหลายแง่มองดูหัวใจคนคนก็มีหัวใจเราไม่ได้ไปเอาหัวใจเข้ามาไว้ในกำมือเรากำไม่หมดดีนะหัวใจของคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้ เราต้องคิดทั้งหัวใจคนด้วยหัวใจเราด้วยหัวใจเพื่อนฝูงทั่วๆไป ทั้งเมืองนอกเมืองนาเมืองไทย ดูให้มันตลอดทั่วถึงเทียบสัดเทียบส่วนได้พอประมาณแล้วเราก็ดำเนินการทำมาหาเลี้ยงชีพเครื่องใช้ไม้สอยที่สิ่งทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความพอเหมาะสมสมชื่อว่าเราเป็นเมืองพุทธ ให้รู้จักว่า สันตุถีตามมีตามได้ไม่ฟุ้งเฟ้อเหิมจนเกินเนื้อเกินตัว กัลยาณมิตรตาให้พยายามคบเพื่อนที่ดีงาม คำว่าเพื่อนนั้นมีทั้งภายนอกภายใน เพื่อนภายนอกก็คือเพื่อนไอ้ปาปเมตคนชั่วกิริยาแสดงออกมาทางกายก็ชั่วพูดออกมาทางวาจาก็ชั่วเพราะใจมันชั่ว คนประเภทนั้นให้พยายาม หลบหลีกปีกตัวอย่าเข้าใกล้มันเสียตัวเอง นั่นพานภายนอกยังพอหลบหลีกไอ้พานภายในคือหัวใจของเราเองนี่เป็นยังไง วันหนึ่งมันคิดได้กี่แง่กี่ทางที่จะสังหารตัวเองให้เกิดความเสียหายวุ่นวายไปหมดนั่นน่ะ มันมีกี่แง่กี่กระทงหัวใจเราให้ดูตัวนี้ตัวพานนี่ คิดข้อไหนขึ้นมาอันใดขึ้นมาไม่ดีให้พยายามแก้ไขจุดนี้ให้ดี เมื่อแก้ไขจุดนี้แล้วต่อไปก็จะมีแต่เหตุแต่ผลออกระบายออกมาทางกายทางวาจาเพราะออกมาจากทางใจที่รับการอบรมและฝึกฝนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนดีนี่แหละบัณฑิตคือผู้ฉลาด ในทางธรรมประพฤติตนให้เป็นความร่มเย็นแก่ตนและผู้ท่านเรียกว่านักปราชญ์เนี่ย บัณฑิต เราพยายามแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีของเราซึ่งเป็นพาลนั่นน่ะออกเสีย ให้กลายเป็นนักปราชญ์บัณฑิตขึ้นมาภายในตนอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นโศกนี่ละนะพรปีใหม่ที่ให้ท่านทั้งหลายในวันนี้ขอให้นำไปพินิจพิจารณา ในเบื้องต้นก็จะพูดถึงเรื่อง ธรรมของฆราวาสที่จะเปลี่ยนสภาพจากความเป็นปีเก่ากลายไปเป็นปีใหม่ให้เป็นคนดีขึ้นมาตามปีใหม่ ก็คือว่าอุทานสัมปทาให้มีความขยันหมั่นเพียรอย่าขี้เกียจขี้คร้าน ข้อสองอารักขสัมปทาสมบัติมีมากน้อยให้พยายามเก็บหอมรอมริบอย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย ใช้อะไรก็ดีก็ให้มีเหตุมีผลเป็นเครื่องค้ำประกันผู้นั้นจะมีหลักทรัพย์เพราะมีหลักใจ ข้อสามก็สมาชีวิตาการเลี้ยงชีพพอประมาณไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปไม่ให้ฝืดเคืองเกินไปทั้งที่ของมีอยู่มาก และคนในครอบครัวมีจำนวนมากจะทำ เพียงนิดเดียวก็ฝืดเคืองเกินไปของมีอยู่ทำให้พอเหมาะพอสม กัลยาณมิตรตาให้คบเพื่อนอันดีงามอย่าคบพวกปาปมิตรในสี่อย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องได้พินิจพิจารณาด้วยกันทั้งนั้น ในวสานแห่งการแสดงธรรมนี้ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจ และประพฤติตนให้เป็นสัมมา บุคคลโดยทั่วถึงกันเอาละแค่นี้เอวัง นี่จะให้พรนะที่นี่นะ ยะหาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังสุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพมังคลังหราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต